สวัสดีครับกลับมาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาด้วยครับล่าตัวเดแคนไรซ์กองกลางของเวสต์แฮมยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานข่าวจากทางด้านเดลี่เมล กัปตันทีมของทางด้านเวสต์แฮมตกเป็นข่าวหนาหูว่าจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้และพวกเขาก็เปิดกว้างต่อการรับฟังข้อเสนอจากทีมที่สนใจ โดยเชื่อกันว่าขุนค้อนเวสต์แฮมต้องการอยากจะได้ราคาค่าตัวของนักเตะคนนี้อยู่ที่ระดับ100ล้านปอนด์ อาร์เซนอลเป็นทีมที่แสดงความสนใจในตัวดาวเตะวัย 24 ปีมากที่สุด โดยรายงานระบุว่าพวกเขาเปิดฉากเจรจากับเวสต์แฮมไปแล้วด้วยข้อเสนอ 90 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวระบุว่าข้อเสนอเบื้องต้นของปืนใหญ่น้อยกว่าราคาที่ถูกตั้งเอาไว้เวสต์แฮมจะเจรจาก็ต่อเมื่อมีข้อเสนอในระดับ100ล้านปอนด์ขึ้นไป ตอนนี้ก็มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่วมเข้ามาแสดงความสนใจที่จะคว้ามิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษ จึงยิ่งเข้าทางของทางด้านเวสต์แฮมที่พยายามจะเรียกค่าตัวนักเตะให้ได้สูงที่สุด ตัวเชลซีเองก็สนใจในตัวไรซ์ด้วยเช่นเดียวกันแต่นักเตะแสดงความต้องการว่าอยากจะลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า เอริก เทนฮากต้องการเสริมแดนกลางของแมนยูสำหรับฤดูกาลหน้าและเชื่อว่าไรซ์คือคนที่จะช่วยเติมความสดใสใหม่ให้กับแดนกลาง กรณีมีข่าวว่าแมนยูต้องการอยากจะได้ตัวเมสันเมาท์และนั่นอาจทำให้เขาได้เล่นร่วมกันกับไรซ์อีกครั้ง ทั้งไรซ์และเมาท์ต่างก้าวขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของเชลซีและมีความสนิทสนมกันดีโอกาสในการได้ร่วมงานอีกครั้งจึงเป็นสิ่งที่ทั้งคู่สนใจ ส่วนทางด้านเวสต์แฮมนั้นจะทุ่มเงินไปกับการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้และจะมีค่าตัวของทางด้านเดแคนไรซ์เข้ามาร่วมสมทบทุนด้วยพวกเขาหมายตานักเตะอย่างทางด้านเจมส์วอร์ดพราวส์ฮาวิบานรวมถึงกองกลางอย่างทางด้านปารินยาแต่ฟูลแลมไม่อยากปล่อยให้เขาย้ายไปไหน ทางด้านเอริกเทนฮากนะครับออกมาบอกว่าถึงแม้ว่าการเทคโอเวอร์สโมสรจะยืดเยื้อมันก็ไม่ส่งผลกระทบต่อแผนการเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ กุนซือชาวฮอลแลนด์ยังไม่รู้นะครับว่างบประมาณในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้จะมีอยู่จำนวนเท่าไหร่และยังไม่มีความชัดเจนว่าเจ้าของสโมสรนี่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าและถ้าเปลี่ยน ใครจะก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าของสโมสรใหม่ตระกูลเกเซอร์เปิดรับข้อเสนอในการขอซื้อสโมสรโดยมีเซอร์จิมและท่านชีคพยายามที่จะยื้อแย่งสโมสรไปเป็นของตนเองแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้ามันก็เลยกลายเป็นเรื่องสลับซับซ้อนสำหรับทางด้านเทนฮาก เมื่อถามว่าเขาจะเดินหน้าเสริมทัพได้หรือไม่แม้อนาคตของสโมสรยังไม่มีข้อสรุปแต่ท่านตอบว่าได้นั่นคือสิ่งที่ผมทำอยู่และเป็นหน้าที่ของเรา เราจะต้องทุ่มเทพลังและโฟกัสไปกับฤดูกาลนี้แต่แน่นอนว่าเราวางแผนไว้สำหรับอนาคตสำหรับฤดูกาลถัดไปและนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำนั่นยังหมายถึงการคุยกับฝ่ายแมวมองความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญาและการเจรจากับนักเตะ โดยเขาย้ำนะครับว่าไม่รู้สึกกังวลแต่อย่างใดทั้งสิ้นถ้าหากการซื้อขายสโมสรนี่มันจะยืดเยื้อออกไป ผมมาที่นี่ในช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้ว และเราก็มีการคุยกัน ถึงสิ่งที่เราทำให้กับทีมได้ สิ่งที่เราจะทำด้วยการเสริมทัพ ปีก่อนสโมสรก็ confirm ให้เห็นว่าพวกเขาทำได้สำหรับผมแล้วผมไม่คิดว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนไป ในซัมเมอร์นี้เราก็สามารถจะทำได้เหมือนกับเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว เอาที่มีความเป็นไปได้ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้งบประมาณที่มีอยู่ในมือนี่ 100 ล้านปอนด์ แล้วก็บวกกับนักเตะที่จะถูกขายออกจากทีมไป อย่างต่ำๆนี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงเจ้าของสโมสร เอริกเทนฮากก็น่าจะมีเงินใช้ช้อปปิ้งนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่เกือบๆ200 ล้านปอนด์ครับ ยังไม่ทันที่จะก้าวเข้ามาเป็นนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แต่ว่าแฟนปีศาจแดงนี่ก็เริ่มส่ายหัวแล้วนะครับ หลังจากเห็นฟอร์มการเล่นของแข้งเป้าหมายของทางด้านเอริกเทนฮากครับ แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์นะครับ รายงานข่าวว่าแมนยูตกเป็นข่าวหวังในการที่จะคว้าตัวฟริมปงแบ็คขวาจอมบุกของทางด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซนมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ แม้ว่าปีศาจแดงจะมีทั้งทางด้านเดียโกดาโรกับอารอนแวนบิซาก้าอยู่แล้วทว่าบอร์ดบริหารมองว่าอยากได้นักเตะใหม่ในตำแหน่งนี้มาเสริมทัพ เพราะต้องการเห็นแนวรับที่สามารถเล่นเกมรับและรุกได้ดีพร้อมๆกัน โดยทั้งสองทีมได้มีการเจรจากันไปจนใกล้ที่จะลุล่วงแล้ว จนทำให้คาดว่าจะมีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ แฟนแมนยูก็ตื่นเต้นนะครับ หลังจากได้เห็นฟอร์มการเล่นของฟิมปง แต่หลายคนนี่เริ่มชักจะสงสัยนะครับ เพราะว่านักเตะวัย 22 ปีคนนี้ทำไป 9 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์ทุกถ้วยทุกรายการทุกการแข่งขันในฤดูกาลนี้ โดยคอมเมนต์ของแฟนบอลนะครับก็บอกว่าผมงงมาก เขาเป็นแบ็คขวา แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาเล่นเป็นกองหน้า อีกคนบอกว่าปีกหรือแบ็คขวาทำไมยิงได้เยอะขนาดนั้น อีกคนนึงนะครับเขาเป็นแบ็คขวาจริงเหรอ อีกคนนึงก็บอกนะครับว่าผู้ชายคนนี้ควรเป็นแบ็คขวาทำไมเขาถึงอยู่ทุกที่ แฟนแมนยูก็ชักจะห่วงเหมือนกันนะครับ เอ๊ะสุดท้ายเนี่ยเราต้องการนักเตะในตำแหน่งแบ็คขวามาช่วยอุดแนวรับ หรือว่ากลายเป็นว่าเราจะได้นักเตะปีกเข้ามาแทนที่ครับไม่แน่เหมือนกันนะ ไปไปมาๆนี่อาจจะเข้ามาแทนที่ของทางด้านเจดอนซานโชกับแอนโทนีก็ได้ครับแหมทั้งยิงทั้งจ่ายสักขนาดนี้ครับ ทางด้าน Sky Sports นะครับสื่อผู้ดีนี่รายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการที่อยากจะเช็คบิล 3 นักเตะครับในซัมเมอร์นี้ 3 คนที่ว่านี่มีข่าวหนักมากๆนะครับใน 1-2 วันที่ผ่านมาครับก็คือแฮร์รี่เคนเมสันเมาท์แล้วก็เดแคนไรซ์นะครับล่าสุดที่เพิ่งจะรายงานข่าวไปครับ ตามรายงานข่าวของทางด้าน Sky Sports ระบุว่าเป้าหมายเบอร์หนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นก็คือแฮร์รี่เคนเอริกเทนฮากต้องการอยากได้นักเตะคนนี้มากที่สุด แต่โอกาสที่พวกเขาจะได้นักเตะทั้ง 3 คนมันขึ้นอยู่กับการเทคโอเวอร์สโมสรว่ามันจะกินระยะเวลายาวนานขนาดไหน 3 นักเตะที่ว่าก็คือทางด้านแฮร์รี่เคน เดแคนไรซ์และก็เมสันเมาท์ โดยราคาค่าตัวของทางด้านแฮร์รี่เคนกับเดแคนไรซ์นะครับก็คืออยู่ที่คนละ 100 ล้านปอนด์ในขณะที่เมสันเมาท์นะครับสิงห์บลูเชลซีต้องการอยากจะได้ค่าตัวอยู่ที่ราวๆ70 ล้านปอนด์อ้าวไม่ใช่ 55 ล้านนะครับต้องการอยากจะได้ 70 ล้าน เพราะฉะนั้น 3 คนนี้รวมกันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องควักกระเป๋าจ่าย 270 ล้านปอนด์โหอันนี้มันก็ค่อนข้างจะสูงกว่างบประมาณเบื้องต้นที่เราคาดการณ์กันนะ ทางด้าน Sky Sports ถึงระบุครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการเทคโอเวอร์สโมสรว่ามันจะเสร็จสิ้นได้เร็วขนาดไหน แต่ว่านี่คือ 3 นักเตะเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเอริกเทนฮักในซัมเมอร์นี้ ริโอ เฟอร์ดินานด์นะครับได้ออกมาพูดถึงแฮร์รี่แม็กควายอีกครั้งหนึ่งนะครับบอกว่าเขาจะต้องย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้ครับถ้าหากต้องการอยากจะติดทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกฟุตบอลยูโรในปีหน้า ประกาศรายชื่อล่าสุดออกมานี่เขาก็ยังคงติดทีมชาติอังกฤษนะครับรอบคัดเลือกศึกฟุตบอลยูโรนะครับในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับริโอ เฟอร์ดินานด์ได้ออกมาบอกนะครับว่าเขาจำเป็นที่จะต้องย้ายออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดถ้าหากเขาต้องการที่อยากจะให้อาชีพของเขามันก้าวหน้าเขาจะต้องย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้เขาไม่สามารถจะอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็รับบทบาทนักเตะตัวสำรองถ้าหากเขาต้องการที่อยากจะติดทีมชาติอังกฤษอย่างต่อเนื่องแล้วก็เขาจะต้องย้ายออกจากแมนยูก็มีข่าวว่าทั้งทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์และก็เวสต์แฮมนะครับให้ความสนใจอยากจะได้ตัวแฮร์รี่แม็กควายไปอยู่ด้วยอยู่กับแมนยูยังไงก็ไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ แค่ที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยก็แทบจะไม่รับโอกาสอยู่แล้ว ปีนี้นี่มีราฟาเอลวารานนะครับมีทางด้านริชานะครับมีทางด้านวิกตอร์รินเดเริฟลุคชอก็ขยับไปเล่นเซนเตอร์ได้แล้วเดี๋ยวในซัมเมอร์นี้ก็จะมีคิมมินแจอีกคนเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นแฮร์รี่แม็กควายไม่มีที่ยืนอีกต่อไปแล้วครับ ทางด้านแกเร็กเซาเกตนี่ก็ออกมาพูดถึงแฮร์รี่แม็กควายครับส่งสัญญาเลยแล้วกันครับบอกว่า แฮร์รี่แม็กควายนี่จำเป็นที่จะต้องหาโอกาสหาเวลาลงสนามเพิ่มมากขึ้นถ้าหากต้องการที่อยากจะติดทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกฟุตบอลยูโรในปีหน้านี่ก็บอกตรงๆนะครับช่วงนี้เอาไปก่อนนะครับแต่ว่าในฤดูกาลหน้านี่ถ้าหากสถานการณ์ของแฮร์รี่แม็กควายยังคงเป็นอย่างนี้ต่อไปรับประกันได้เลยนะครับว่าแกเร็กเซาเกตนี่ถึงแม้ว่าจะมองแฮร์รี่แม็กควายเป็นลูกรักขนาดไหนก็ตามก็คงจะไม่หนีไปด้วยครับเพราะฉะนั้นแฮร์รี่แม็กควายฟังที่ริโอบอกนะครับจำเป็นจะต้องย้ายออกจากทีมถ้าหากต้องการอยากจะติดทีมชาติอังกฤษแล้วก็เพื่ออนาคตของคุณเอง แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ